ศรัทธาและความหวังเป็นสิ่งที่คุณต้องมีครับ แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เหลืออะไรแล้ว คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณไม่มีหวังในชีวิตครับ หรือว่าคุณกำลังได้รับทุกข์ทรมานจากเรื่องของการเงินครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่เห็นทางอะไรให้เรากลับมาตั้งสติก่อน สงบกับตัวเองครับ แล้วจัดการอารมณ์ให้ได้ สิ่งสำคัญก็คือว่าตอนที่คุณมีปัญหาเนี่ยคุณรับมือกับมันอย่างไร นั่นคือทักษะหนึ่งครับ ที่คุณจำเป็นมากที่จะต้องฝึก ถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์เนี่ยเราไม่สามารถเห็นทางออกของตัวปัญหาที่เราเจออยู่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือจัดการอารมณ์ของคุณก่อนที่มันจะจัดการคุณนะครับ สงบนิ่งหาทางออก ถามตัวเองว่าฉันทำอะไรได้เพิ่มบ้างนะครับ ฉันทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ แล้วก็ทำสิ่งนั้นโฟกัสกับปัจจุบันจริงๆ ถ้าไม่รู้จริง ๆ ก็อาจจะถามผู้รู้ก็ได้นะครับ เช่นคุณมีปัญหาด้านการเงินนะครับ ก็ไปปรึกษากับเพื่อนของคุณนะครับที่เขามีผลลัพธ์ทางด้านการเงินที่ดี อย่าปรึกษาการเงินกับคนถังแตกเพราะเขาจะบอกให้คุณไปเปิดบัตรเครดิตหรือสินเชื่อต่างๆเพิ่มมากมาย แล้วคุณก็จะเป็นหนี้อยู่วนลูปนะครับโอป้าเคยเจอมาละเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะปรึกษาการเงินไปปรึกษากับคนที่เขามีผลลัพธ์ทางด้านการเงิน อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางออกจริงๆโอป้าว่าการที่เราไปปรึกษาเพื่อน หรือว่าคนที่เขาเนี่ยอยู่ในวงการธุรกิจ หรือคนที่เขาเก่งเนี่ย อันนี้เขาก็จะให้คำตอบของคุณได้นะครับ หรือคุณอาจจะฟังคลิปบ่อยๆนะครับเกี่ยวกับด้านการเงินเพื่อพัฒนาคุณด้านนี้ อันนี้เป็นต้น และนั่นแหละครับ ตอนที่คุณไม่มีสติคุณจะไม่อยากหาทางออกอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปถามผู้รู้ หรือแม้แต่การ list ออกมาว่าคุณทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นจัดการมันก่อนที่มันจะจัดการคุณนะครับ จงมีทักษะในการรับมือกับปัญหานะครับโอปป้าอิสานสวัสดีครับ